คนที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
ขับรถเองจ้าวันนี้จ้า ขับแนตีมันจะขับแนตี
จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ครูชินจัง
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่
อันนี้มันเกาะนี่เลยปะวะ
ที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉัน
บอยู่ติ
โลกใบใหม่
อะ
เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่
บอยู่ เฮ็ดจังได รถคันใหญ่มากจ้า พี่จ๋า
โลกของฉันในเมื่อวานคนที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
กีฬาสีรวมใจ อย่าลืมอุดหนุนบัตรทุกใบด้วยนะครับ
ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา
คือบอกไปพะยอันนี้เมีย เจ้าถ่ายอีหยัง อีหยังล่ะสู คือเอาแล้วขันใหญ่ไทยดองคอยว่าลึง ไม่รึง เขารถคันใหญ่มากเลย รถรถรถสิบล้อไงไม่รู้ ช่วงนี้นะฝนก็จะเป็นกุ้มปีดรอเลี้ยงลูกๆในค่ายโตเกียวมิวสิกครับพี่น้อง เป็นช่วงหน้าฝนหล่อเลี้ยงชีวา น้องๆศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ในช่วงที่ไม่มีคอนเสิร์ตเขาก็จะพากันนี่แหละ พากันทำกลุ่มปิดหารายได้นี่แหละ สร้างเงินสร้างอาชีพนี่แหละพี่ พี่จ้าพี่จ้าพี่ มันขับรถทั่วร์ก็ได้ขั้นใหญ่ไรคือรถทั่วร์นี่ ขับไปเตรียมสนามกีฬา งานกีฬาสีโตเกียวพรุ่งนี้ ป้าเพิ่งเคยขับครั้งแรกกันนี่ เพิ่งเคยขับรถคันนี้ครั้งแรกซื้อมาไม่เคยขับเลย มีแต่มีแต่นัตตี้ขับ นัตตี้บอยูนัตตี้ไปเอารถ รถตู้สีขาว ขั้นนั้น มาจะตีอะไร ที่มันต่ำกวางอะนะ ต่ำกวางว่าน้ำซ้ำมาต่ำค้นอีกพี่น้อง ต่ำค้นเมื่อไหร่กัน ตำรวจจอดอยู่โรงพักจอดอยู่สามเดือน รถไฟจอดอยู่โรงพักสามเดือน เขาใส่ว่าได้บัดเดี๋ยวเขาเลยเขาเลยให้ไปเอาแล้วหมู่บ้านนี่เขาเลยไปเอา เอารถเมื่อวานนี้ สนับสนุนลูกโตเกียวด้วยนะครับ บัตรหนึ่งใบหัวใจหนึ่งดวงนะครับกีฬาสีพรุ่งนี้แล้วนะครับ <coughs>
ฉันไม่รู้ว่ามันจะดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่ คนที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
มือแรกกัน ขายบัตรเสร็จแล้วก็สิผ้าเด็กหน่อยขายบัตรผ้าเด็กหน่อยขายโตเกียวขายบัตรเสร็จแล้วก็สิไปฉีดยา ฉีดยาเสร็จแล้วก็สิ มันหนีบใช่หน่อย มันหนีบมางาบใช่หน่อย งีบงาบ <coughs> มือสิซื้อพะนะมักแย่งมือสุดท้ายพะนะ แอดมินผมตอนนี้บอกเลยว่า เร็วกว่าเดิมแอดมินโตเกียวนี้เร็วกว่าเดิม แอดมินโตเกียวตอนนี้เร็วเร็วกว่าเดิม ครูชินจังได้ฟังคลิปนี้แล้ว มือแรกเธอเบิ้งเด้อแรงมากกว่าบอเธอเบิ้งเด้อ มือแรกอนุอนุมัติ เร็วมากรอบนี้ คอยบอกเลย ชินจังมือแรกเห็นบอลกับสีม่าน แลนกอดบอลตะพื้นตะพื้ ถ้าเบิ้งกันเป็นอย่างนี้ ไปรอในกลุ่มแล้วจ้ามาสัน โอเคฝากไปรอเด้อ ขบวนพาเหรดแห่ เริ่มขบวนแห่บ่ายสาม ขบวนพาเหรดพาเหรดออกบ่ายสามแล้วก็ แข่งกีฬาจนถึงประมาณสี่ทุ่มครับสี่ทุ่มน่าจะเสร็จ สี่ทุ่มน่าจะเสร็จพี่น้อง เร็วทุกรอบที่เข้าค่ะเขาบอก ช่วงหน้าฝนนี่ค่อยค่อยบ๊อบไปให้ ลูกๆค่ายเพลงโตเกียวค่อย เกิดเงินใส่เดียวเขาก็ให้หาเงินหาแนวเฮ็ดคือเก่าหากิจกรรมเฮ็ดคือเก่า ช่วงหน้าฝนช่วง ฝนตกนี่ค่อยก็สิได้ พาเขาเฮ็ดเขาสั่งพาเขาหาแนวมาขาย สิได้เปิดร้านไก่ย่างให้เขาในช่วง ในช่วงหน้าฝนให้เขาขายไก่ย่าง อืม กำลังดิ่วไก่มาสิซื้อไก่มาจะปิ้งย่างขายหลังออฟฟิศ ผู้ใดขายได้เมื่อละหาไม่กับเมื่อไม่ละหาสิบบาท สมมติเรากับไรเนาะสามสิบบาทหาที่บาทเอาตัว ใครกับไม่น้อยเห็ดเนาะ เออข่อยก็เลยว่า ข่อยก็เลยว่าเขาจะเปิดร้านไก่ย่างให้ ขายมือละสองร้อยตัวขายเบิด ไปหาซับไก่ไปหา ปิ้งไก่ แต่มือนี่แต่ว่ามืออื่นนี่เป็นกีฬาสีของค่ายเพลง น่าจะปลายเดือนหรือว่ากลางเดือนจะได้ขายปิ้งไก่ ศิลปินจะได้ขายไก่ย่าง นะครับไก่ย่างแบบว่า ตัวละไม่แพงไก่ย่างสุดอร่อย ไก่ย่างสุดแซ่บ ร้านไก่ย่างโตเกียวไก่ย่างนะครับเป็นเป็นไก่ย่างแบบสูตร สูตรนุ่ม นะครับ ไก่ย่างสูตรนุ่ม สูตรอร่อย นะครับ อร่อยที่สุดในขอนแก่นผมดิวไว้แล้วดิวไก่ไว้แล้ว ดิวไก่ย่างไว้แล้ว เป็นไก่ย่างที่อร่อยที่สุดในขอนแก่นนะครับ แอดมินเข้มแข็งส่งลิงก์ไวมาก ผมเลือกมาแบบ นี้เลย ที่ผ่านมาซะอีหยัง ส่งลิงก์อะซ่า ขันมาบอกกับบ่ส่งอย่างสิ ขันบ่แจ้งเตือนขันบ่อันเออส่งลิงก์อะเด้ออย่างสิกับบ่ส่ง เป็นข้านเป็นยังเป็นยังเราก็เลย ข่อยก็ทยอยคัดออกข่อยสมัครใหม่ข่อยเอาคนใหม่มาเฮ็ด คนเก่ามันขานโพด ขายไก่ย่างห่วงลูกชายอยู่ดีเด้อ สิกินแซ่บพะนะ สิเปิดร้านไก่ย่างอยู่หน้าออฟฟิศ บ่ได้เป็นนั่งกินได้ซื้อกลับบ้าน ไก่ย่างซื้อกลับบ้าน เป็นฟิลซื้อกลับบ้าน กำลังดิ่วไก่อยู่ ดิวไก่ ไฟแดงอยู่ตอนนี้ไฟแดงอยู่
โลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอ คนที่ให้ความรัก
ข่อยเลยสร้อยบัดนี้โอ้เนาะ เงืดคักว่ะ โอ้เลยสร้อยหาแดกดังเลย โอ้ เหลียวว่าอะไรดอกกายสร้อย ส่วน
โลกของฉันในวันมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่มีคนที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
กลับรถดีกว่า
กำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
ไก่ย่างยืนกิน
ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
พี่ตะมวนเนาะโตเกียวมิวสิกขายไก่ย่าง จากศิลปินหน้าขาวๆกลายเป็นศิลปินหน้าแร่ขายไก่ย่าง <laughs> ศิลปินหน้าขาวกลายเป็นศิลปินหน้าแร่ขายไก่ย่าง ผมก็ดิวมาจากไก่มูลมูลินนั่นแหละพี่น้องดิวมาจากสูตรกำลังขอขอสูตรเพื่อนจากไก่มูลละมุนลินแล้วมาเห็ดพี่น้อง ไก่มูลละมุนริน
เข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์จะเสกให้เวลา เดินไป
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตก่อนนะมาไลฟ์สดใหม่นะครับเดี๋ยวขอชาร์จแบตก่อนนะมาไลฟ์สดใหม่เลยพี่น้องเด้อโอเคครับ